สวัสดีชาวผู้เล่น BloodStrike สวัสดีผู้เล่นใหม่ทุกๆคนนะครับผมคราวนี้ครับผมก็จะเป็นสาระอีกแล้วนะจ๊ะก็จะอธิบายในส่วนของความลับที่คุณอาจจะยังไม่รู้เกี่ยวกับรางวัลภารกิจในตัวเกมนะครับผมและก่อนจะเข้าคลิปนะครับขอแนะนำร้าน Red Potion รับเติมเกมครับซึ่งร้านนี้เนี่ยเป็นร้านแรกที่ผมเติมเกม BloodStrike นะครับทุกคนร้านนี้ตอบเร็วเติมไวใช้เพียง ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมแหมพูดอย่างกับโปรโมทเลยนะแต่จริงๆเนี่ยอยากให้ไปเติมร้านนี้ครับเพราะว่าร้านนี้ราคาถูกดีกว่าเติมเองครับและสุดท้ายแนะนำสุดๆครับอย่าลืมไปติดตามร้านนี้ด้วยบางช่วงบางฤดูกาลเนี่ยทางร้านอาจจะจัดกิจกรรมโปรโมชั่นก็ได้นะครับผมอย่าลืมไปติดตามนะโอเคเดี๋ยวไปชมคลิปที่ผมได้ไปศึกษาระบบเกมเกี่ยวกับภารกิจ BloodStrike นะครับผมไปครับ
ซึ่งภารกิจในตัวเกมตอนนี้มีอยู่ สาม ภารกิจนะครับ ผมก็จะเรียงจากง่ายไปยากนะครับผม quest ที่ หนึ่ง ยึดพื้นที่ quest ที่ สอง ค้นหา quest ที่ สาม ไล่ล่าครับ มาดูที่ภารกิจที่ หนึ่ง ก่อนครับ ซึ่งภารกิจที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้เงินรางวัลมา หนึ่งพัน เหรียญนะครับผม ถ้าหากว่าเรายึดพื้นที่สำเร็จนะครับ หลังจากที่เรารับมาแล้วเราก็มายืนจุดยึดที่มั่นตรงนี้ครับ ในขณะที่เรายืนนะครับผมมันก็จะมีแสงสีฟ้ายิงขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้นะครับผม ซึ่งศัตรูเนี่ยสามารถมองเห็นได้นะทุกคน หลังจากที่เรายึดพื้นที่ฐานที่มั่นครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เราก็จะได้ค่าพลังงานพัฒนามา หนึ่งร้อย แล้วก็เงินรางวัลอีก หนึ่งพัน เหรียญนะครับ เออ แล้วมันก็จะช่วยอ่านวงล่วงหน้ามาให้เราด้วยนะ ซึ่งผมมองว่าภารกิจนี้เป็นภารกิจที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับทุกคน ทีนี้มาที่ภารกิจที่สองครับ ซึ่งภารกิจที่สองนะครับผมจะได้เงินรางวัลอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญครับหลังจากที่เรารับภารกิจมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องค้นหาเสบียงครับ ซึ่งภารกิจค้นหาเสบียงเนี่ยเราก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับผม คือเราต้องวิ่งไปแล้วก็วิ่งมานะครับ ทั้งหมด สาม กล่องนะทุกคน อันนี้ก็กล่องแรกครับ ตามด้วยกล่องสอง และกล่องสามครับ ซึ่งภารกิจค้นหาแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็จะความห่างก็จะแตกต่างกันนะครับทุกคน แต่ดีหน่อยในพื้นที่ผมเนี่ยไม่ไกลเท่าไหร่นะ ก็เลยทำ quest ได้ง่ายๆนะครับ quest ที่สาม quest ไล่ล่าครับ ซึ่ง quest นี้ก็ได้เงินรางวัลอยู่ที่ สองพันห้าร้อย เหรียญครับ หลังจากที่เรารับภารกิจมาแล้วเนี่ย ระบบเกมเนี่ยก็จะมีการ mark คู่ต่อสู้ที่ใกล้ที่สุดให้เรานะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปสังหารคู่ต่อสู้ที่มีการ mark สีเหลืองบนแผนที่นะครับผม หลังจากที่เราสังหารแล้วเนี่ยเราก็จะได้เงินรางวัลมานะครับทุกคน และทุกคนเนี่ยอาจจะสงสัยหรือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยอาจจะสงสัยนะครับว่าเอ้ยทำไมผมได้เงินรางวัลเยอะจังทั้งที่ตอนที่ผมรับภารกิจมาเนี่ยมันเขียนว่าคุณจะได้รับรางวัล สองพันห้าร้อย ใช่ไหมแล้วทำไม quest นี้ผมถึงได้ สี่พัน เหรียญล่ะ อ่ะอันนี้นะครับคือประเด็นของคลิปนี้เลยนะทุกคน ซึ่งผมขอย้อนกลับไปภารกิจแรกก่อนนะ หลังจากที่เราทำภารกิจเสร็จทุกครั้งเนี่ยเราก็จะได้เงินรางวัลของภารกิจถัดไปเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พอทำภารกิจที่สองเสร็จมันก็จะขึ้นมาอีกครับว่าจาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ พอทำภารกิจที่สามเสร็จเนี่ยก็จะเพิ่มค่ารางวัลจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ และผู้เล่นใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่รู้นะครับผมอาจจะคิดว่าเปอร์เซ็นต์รางวัลที่มันขึ้นอยู่เนี่ยมันตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอ่ะอันนี้คือคำถามหลักๆเลยเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำให้ดูครับว่ามันตันสูงสุดอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้มาดูกันครับก่อนจะเข้าเรื่องก็มาดูวิธีการหา quest ที่ง่ายที่สุดก่อนคือใครบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะครับผมสมมติว่าคุณอยู่ในสถานที่ที่แบบว่ามีที่ต่ำที่สูงมีชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอะไรพวกนี้นะครับผมวิธีการหา quest ก็ง่ายเลยครับผมอันดับแรกเปิดแผนที่ก่อนเลยครับแล้วก็จิ้มที่ quest ที่เราจะทำนะครับผมเช่นผมจะจิ้ม quest ยึดพื้นที่แล้วกันนะครับผมหลังจากที่เราจิ้มแล้วนะครับแล้วก็หันหน้าไปทาง quest ที่เราจิ้มครับอ่ามันก็จะบอกนะครับว่า quest ตัวนี้เนี่ยอยู่ชั้นไหนนะครับผมอ่าแต่ลองจิ้มอีกสัก quest สิว่า quest นี้อยู่ตรงไหนนะครับผมอ่า quest ค้นหาเสบียงแล้วกันรอบนี้ อันนี้อยู่ฝั่งนู้นนะครับผมไม่รู้ว่าอยู่ชั้นไหนนะบ้านบางนะครับอ่ะทีนี้เป็น quest ไล่ล่านะครับผมภารกิจไล่ล่าเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งนู้นก็จะอยู่ช่วงชั้นสองนะครับผมก็นี่แหละครับคือวิธีการหา quest แบบง่ายๆนะฮะสำหรับคนที่หาเดินหาแล้วหายากอะไรเงี้ย ในโหมด gameplay ผมก็จะมีช่วงบรรยายด้วยนะครับอันนี้เตือนไว้ก่อนนะเผื่อทุกคนสงสัยว่าแม่งเสียงไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งภารกิจแรกครับเพื่อเป็นคนรับ quest ฮะก็จะเป็น quest ยึดฐานที่มั่นครับ ทำ quest เสร็จปุ๊บก็จะได้มา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในรางวัลถัดไปนะฮะ ภารกิจต่อมาครับเป็นภารกิจไล่ล่าซึ่งผมเป็นคนรับเองนะ ไป
สุดเลยไม่กลัวสุดเลย ใช่ไหม เออใช่ว่ะ
quest ที่สองทำเสร็จไปแล้วนับไปอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนต่อมา quest ที่สามผมก็เป็นคนรับเองนะเป็นภารกิจไล่ล่าเหมือนเดิมนะ
ไปเพื่อนไป
ซึ่ง quest ที่สามเนี่ยเพื่อนร่วมทีมของผมเป็นคนสังหารนะก็เลยสบายหน่อยครับผม
อยู่นี่เหรอ จัดไปเพื่อนสังหารมันเลย สวย เร็วดีว่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมาสิ
quest ที่สี่ผมก็ได้ไปรับเองนะครับผมก็เอา quest ไล่ล่าเหมือนเดิมนะทุกคน
ใกล้ๆเลยทางขวาใส่กันนอกวงไปเลย เพิ่งลงบอกว่า หาไม่เจอ
ซึ่งภารกิจที่สี่เนี่ยผมหาศัตรูไม่เจอผมก็เลยคาดว่าน่าจะ หลุดนะครับผมไม่ไปล่าแล้วนะ quest ที่สี่เนี่ย
ไม่เดินเลยอะเอ๊ะถ้ามันไม่ตายอะ พันยาอยู่เหรออ๋อตายแล้วสวย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ต่อมาภารกิจที่ห้าครับผมก็เอาภารกิจไล่ล่าเหมือนเดิมนะ
ปึ๊บ ใกล้ๆเลย เฮ้ยไม่ตายงงนะ ไปดิ เฮ้ยหลัง โอ้ เฮ้ย กระสุนไปได้หมดวะ ใช่ปะ ใช่ปะใช่ปะ ขอให้ใช่ขอให้ใช่ขอให้ใช่ เออใช่วะร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ละ quest ต่อไป quest ต่อไป อุ้ยมีแค่ quest เดียว quest ตรงเนี้ย quest อะไรอะ quest ยึดพื้นที่อ่าหยิบให้หน่อยนะเพื่อนเนาะ อุ้ยโดนดักวง บันเทิงแล้วบันเทิงแล้ว โอ้โห ตรงไหนวะ เออเต็มที่แล้ว
ภารกิจสุดท้ายเป็นภารกิจยึดฐานที่มั่นครับ
ปึ๊บ กลางแจ้งแน่เลยนี่ตรงนี้ อ่ามาสิมาสิ quest สุดท้ายแล้วมั้งเนี่ยของ map เนี่ย ไม่มี quest อีกแล้วนะครับผมมีแค่นี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว อ่าสองพันสี่ ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
และนี่แหละครับคือเปอร์เซ็นต์เงินรางวัลสูงสุดของเกมนี้ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ เอ้ยมันเป็น quest สุดท้ายไม่ใช่เหรอพี่ เดี๋ยวถ้าคลิปเดี๋ยวผมทำให้ดูอีกทีแบบฉบับเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม
เฮ้ยเกือบแล้ว กระสุนไม่มีเดี๋ยววะอ๋อได้อยู่ได้อยู่ไม่เห็นนะ อ๋อจบจ้อย มาได้ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันเริ่มได้ตังค์เยอะหรือว่าเริ่มได้เปอร์เซ็นต์เยอะช่วงหนึ่งร้อยขึ้นไป
อ่ะอันนี้มาสรุปกันเลยครับว่ามันจะตันที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จริงไหม อันนี้ผมจะตัดแบบกระชับกระชับเลยนะครับ รางวัลภารกิจแรกคุณจะได้เงินรางวัลถัดไปเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อันนี้คือเริ่มนับหนึ่งเลยนะ รางวัลที่สองคุณจะได้เงินรางวัลมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ภารกิจที่สามจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ภารกิจที่สี่จาก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ภารกิจที่ห้าจาก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับภารกิจที่หกจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีเลยครับผม ภารกิจที่เจ็ดผมรับภารกิจไล่ล่ามาครับ หลังจากผมไล่ล่าเรียบร้อยแล้วเนี่ย ภารกิจที่เจ็ดเนี่ยก็ยังได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับทุกคน ภารกิจที่แปดผมไปรับภารกิจยึดพื้นที่มา และผมก็ยึดพื้นที่จนสำเร็จก็ยังเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ภารกิจที่เก้าผมไปรับภารกิจค้นหามาครับ สุดท้ายภารกิจที่เก้าเนี่ยผมก็ทำให้สำเร็จครับผม เพราะว่าวงมันกินภารกิจไปก่อนนะครับ ก็เลยไปไม่ถึงภารกิจนะครับ สรุปเลยนะครับผมที่ทุกคนดูมาถึงตอนนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ของภารกิจเนี่ยตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมผมพยายามดันให้มันสูงสูงกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่มันทำไม่ได้นะครับผมมันตันอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสำหรับระบบเกม BloodStrike นะฮะทุกคนซึ่งผมว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีทุกคนครับ